รู้หรือไม่ ทุกวันนี้เงินดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลก เพราะการประชุมลับๆ ครั้งหนึ่งเมื่อ 80 ปีก่อน ปี 1944 ในขณะที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไม่จบดี ประเทศต่างๆ มารวมตัวประชุมกันที่เมือง BrettonWoods ในอเมริกา เพื่อวางระบบเศรษฐกิจโลกใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้คือระบบที่เรียกว่า The Bretton Woods System โดยทุกประเทศในโลกนี้จะผูกค่าเงินของตัวเองไว้กับดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอเมริกาก็จะเอาดอลลาร์ผูกไว้กับทองคำที่ตัวเองมีอยู่ ในราคา 35 ดอลลาร์ต่อทอง 1 ออนซ์ หรือเทียบเท่าทองคำน้ำหนักประมาณ 2 บาท นี่ทำให้ดอลลาร์เปรียบเสมือนคูปองวิเศษที่ทุกประเทศถือไว้ด้วยความเชื่อว่าจะสามารถเอาไปแลกเป็นทองคำกับอเมริกาได้เสมอ จนทำให้ดอลลาร์กลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกในที่สุด แต่ระบบนี้อยู่ได้แค่ 27 ปีเท่านั้น เพราะในปี 1971 บรรดาประเทศต่างๆ เกิดสงสัยขึ้นมาว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีทองคำมากเท่ากับเงินดอลลาร์ที่ตัวเองพิมพ์ออกมาใช้จ่าย ประธานาธิบดีนิกสันจึงได้ประกาศชักดาบด้วยการยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำลงทันที ตั้งแต่นั้นมาโลกก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Fiat Money หรือยุคที่เงินไม่ได้มีทองคำหนุนหลังอีกต่อไป แต่อยู่บนอำนาจของรัฐบาลแต่ละประเทศที่รับรองแกมบังคับ ให้เราเชื่อมั่นว่าเงินของเราจะยังมีค่าต่อไป Bretton Woods System ไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่ได้เปลี่ยนโลกการเงินของอารยธรรมมนุษย์ไปตลอดกาล